สนใจครับติดต่อได้นะฮะ คอกครับคอกขาย แป๊บผสมเลดครับ ข้างๆจะเป็นเลด รุ่นนี้ใส่ดีแม็กครับ รุ่นนี้ใส่ดีแม็กคันนี้ครับถอดออกครับ นี่ครับ ครบชุดครับครบชุดเลย แต่รถเจ้าของไม่ขายนะครับ นี่ครับใส่คันนี้แหละครับผมใส่ข้อครับเลดครึ่ง แป๊บครึ่งครับนี่ สนใจติดต่อมาเลยนะครับผม12,000 12,000ครับ แจ๋วสวยๆสภาพสวยๆครับ ใครสนใจก็จัดไป เจ้าของถอดไม่วิ่งครับ เจ้าของ แต่งสวยแล้วถอดออกครับผม